สวัสดีค่ะทุกคน ค่ะ วันนี้เราก็จะมานำเสนอ present เรื่อง พัฒนาการของมนุษย์นะคะ แล้วเราก็มาเจอหัวข้อแรกกันเลยค่ะ
ระบบการสืบพันธุ์ของมนุษย์นะคะ เป็นระบบอันนี้เป็นระบบการสืบพันธุ์ของเพศหญิงนะคะ เพศหญิงนะคะจะมีการตกไข่นะคะ เวลาตกไข่นะคะ เพศหญิงผนังมดลูกจะหนาขึ้นนะคะ และหลังจากตกไข่แล้ว 5 วันหากไม่มีการปฏิสนธิจะกลายเป็นประจำเดือนค่ะ ขณะเป็นประจำเดือนนะคะ ผนังมดลูกจะสลายตัวหลุดออกมาค่ะ และหลังจากหมดประจำเดือนนะคะ ก็จะมีการตกไข่อีกรอบนึงค่ะ และหากว่ารอบนี้มีการปฏิสนธินะคะ ก็จะกลายเป็นตัวอ่อนค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นการสืบพันธุ์ของเพศชายนะคะ เพศชายนะคะก็จะมีอสุจิค่ะ ส่วนหัวนะคะก็จะเป็นสิ่งที่บรรจุสารพันธุกรรมบวกนิวเคลียสนะคะ ส่วนกลางนะคะเป็นแท่งมีไมโทคอนเดรียบวกผลิตพลังงานไว้เคลื่อนที่อสุจินะคะ ส่วนปลายนะคะจะมี ไมโครทูบูลบวกพัดว่ายน้ำเพื่อหาเซลล์ไข่ค่ะ
ต่อไปจะเป็นสรีระร่างกายของเพศหญิงและเพศชายนะคะ เพศหญิงจะมีช่องคลอด มดลูก ท่อนำไข่ แล้วก็รังไข่เป็นต้นค่ะ ส่วนของเพศชายจะมีองคชาต อัณฑะ กระเพาะปัสสาวะ ท่อขับน้ำอสุจิ ต่อมลูกหมาก แล้วก็ลำไส้ตรงเป็นต้นค่ะ
ตัวตนทางเพศนะคะ คือจิตสำนึกหรือความรู้สึกของตัวเองว่าตัวเองเป็นเพศหญิง เพศชาย ไม่แน่ใจคนข้ามเพศหรืออื่นๆค่ะ ซึ่งอาจจะสอดคล้องหรือมีความแตกต่างจากเพศสรีระก็ได้ค่ะ
บรรยายได้เลย เพื่อนบรรยายได้เลยครับ บรรยายได้เลยครับบรรยายได้เลยในออนไลน์
โอเคค่ะ ครูคะคือหนูได้ยินเสียงมันแตกแตก เสียง
เดี๋ยวไม่ต้องกังวลครับ
มันเหมือน
ไม่ได้ยินละคุยได้ เริ่มได้เลยครับเริ่มได้เลย เสียงเธอเองแล้วแหละเนี่ยซ่าขนาดนี้พัดลมอ่ะ เธอเปิด
ไม่ได้ยิน
ก็ไม่ได้ยินครูปิดไมค์ได้ยินได้ไงอ่ะก็เธอไปบรรยายไม่เหรอเธอก็บรรยายมาดิ เธอบรรยายมาเลยเธอบรรยายผ่านเนี่ยเรื่องของข้อเธออ่ะ บรรยายมาหรือยังเปิดไมค์หรือเปล่าเปิดไมค์หรือเปล่า
คือ ยก คือยกตัวอย่างนะคะยกตัวอย่างหนูนะคะคือหนูเป็น เพศหญิงที่ชอบเพศชายค่ะ
ไม่นะ
เดี๋ยว
มันจะยกตัวอย่างก็ถูกไงเพศหญิงชอบเพศชาย เอาต่อเขาไม่ได้ยินกูหรอกจริง อะไรนะ เพื่อนพูดเสร็จแล้วอ่ะไม่ได้ยินเลยอ่ะพูดไงอ่ะ เพื่อนพูดยังไงอ่ะเพื่อนไม่ได้ยินเลยอ่ะไมค์มันไม่มาเลย เสียงไม่มา เอาแก้ปัญหาสิครับเป็นคนนำเสนอครับ เอาปิดก่อนนี้ปิดก่อนโทรเข้าไลน์นี่ปิดเลย นี่ออกเลย ออกเพื่อน
ภาพค่ะ โดยเดี๋ยวเรามาเริ่มในหัวข้อแรกกันเลยค่ะ
ในส่วนของหัวข้อแรกนะคะ เป็นเรื่องของครอบครัว ครอบครัวนั้นหมายถึงกลุ่มคนสองคนที่แต่งงานกันแล้ว อาศัยอยู่ร่วมกัน อาจจะมีการสืบสายโลหิตหรืออาจจะไม่มีก็ได้ค่ะ หรือบางครอบครัวอาจจะรับเลี้ยงลูกบุญธรรมค่ะ
ข้อต่อไปนะคะคือมิตรภาพค่ะ มิตรภาพนะคะที่ไม่ใช่แค่ชื่อถนนจะเป็นความชอบที่คล้ายคลึงกันหรือว่าชอบพอกันค่ะ ซึ่งทั้งนี้จะไม่จำกัดเรื่องอายุเพศหรือว่าชนชาติค่ะ
หัวข้อต่อมานะคะ เป็นหัวข้อความรักค่ะ ความรักก็คืออารมณ์ความรู้สึกที่มีต่ออีกคนหนึ่ง เป็นความห่วงใยความปรารถนาดีแบบไม่หวังสิ่งตอบแทนค่ะ
หัวข้อต่อมานะคะ หัวข้อความรักแบบโรแมนติกค่ะ คือการแสดงออกถึงความอ่อนโยนค่ะ เปิดเผยสิ่งที่เป็นตัวของตัวเองให้อีกฝ่ายเห็นโดย เพียงแค่คนเดียวค่ะ แล้วก็เป็นสิ่งที่พิเศษที่
ไม่เห็นภาพครับแสดงให้ดูหน่อย
เป็นสิ่งที่วิเศษที่แสดงออกให้อีกฝ่ายโดยเฉพาะค่ะ
หัวข้อต่อมานะคะก็คือการเลี้ยงดูลูก การสอนลูกให้เข้าร่วมกับสังคมได้ดี มีน้ำใจสอนให้ลูกเป็นคนเข้าใจคน เวลามีอารมณ์โกรธก็ไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสิน
ให้เนมพูดจบเลย
หัวข้อต่อไปนะคะคือการเคารพกันค่ะในที่นี้นะคะคือการเคารพกันแบบครอบครัวค่ะ ก็คือพ่อเนี่ยนะคะ สอนลูกโดยที่ไม่มีการเกิดขึ้นนะคะ
และหัวข้อสุดท้ายนะคะ คือการแต่งงานและการใช้ชีวิตร่วมกันค่ะ เมื่อคนสองคนนะคะได้ตัดสินใจใช้ชีวิตร่วมกันหรือตัดสินใจในการแต่งงานกันแล้ว จุดนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตครอบครัวค่ะ ซึ่งจุดหมายปลายทางเราคง คาดเดาไม่ได้ว่าจะไปในทิศทางไหน แต่ว่าการที่จะใช้ชีวิตให้ มีความรักต่อกัน อย่างสม่ำเสมอนะคะ ก็คือการเข้าใจกันและการปรับตัวเข้าหากันค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงกุมลันกุหลาบศรีเลขที่2ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงกวินธิดาโลกปัชญารักษ์เลขที่3ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงชุติมนต์เตระประภาเลขที่14ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงเทวิกาตังเลขที่23ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพิมพิชาช่างโตเลขที่35ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสุธาดาเกตอุดมเลขที่43ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงธัญธรโอเจริญเลขที่ 26
วันนี้นะคะเราจะมาพูดในเรื่องทักษะการสื่อสารส่วนบุคคลค่ะ
หัวข้อแรกนะคะ คือทักษะการขอความช่วยเหลือค่ะ เราขอแนะนำวิธีการขอความช่วยเหลือดังนี้ค่ะ 1. เลือกคนที่ขอให้เหมาะสม 2. อย่าท้อที่จะขอความช่วยเหลือ 3. ร้องขอให้ชัดเจน ดังตัวอย่างการขอความช่วยเหลือดังนี้ค่ะ
หัวข้อที่2นะคะ การให้คุณค่า การเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ ไม่มองตัวเองในแง่ลบจนเกินไป เห็นว่าตัวเองมีความสามารถและมีประโยชน์ต่อสังคมค่ะ และสามารถอยู่ร่วมกับสังคมส่วนใหญ่ได้ ดังตัวอย่างการให้คุณค่าดังต่อไปนี้ค่ะ
อ้วนก็อ้วน ดำก็ดำ เหม็นว่ะ
ทำไมต้องว่าเราด้วยอ่ะ
ไม่เป็นไรนะ เธอต้องเห็นคุณค่าในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเองไว้นะ ได้ต่อไปนี้เราจะเห็นคุณค่าในตัวเอง
หัวข้อที่3นะคะคือการตัดสินใจ เช่นก่อนเราจะคบหรือเป็นแฟนเราควรตัดสินใจและคิดว่าถ้าคบกับคนนี้จะดีไหม ข้อดีและข้อเสียในตัวของเขาถ้าคบกับเราจะเป็นยังไงค่ะ ดังตัวอย่างการตัดสินใจต่อไปนี้ค่ะ เนี่ยเรามีแฟนแล้วนะ ข้อดีข้อเสียเขาก็กินเหล้าสูบบุหรี่
แกก็อย่าไปสนใจแต่ข้อเสียสิ คนเราก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียล่ะ แล้วข้อดีล่ะ
เขาก็ใส่ใจเราดีอ่ะดูแลเราดีด้วย
แกก็อย่าไปคิดมาก คนเราก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแหละไปกินข้าวปะ
หัวข้อที่ 4 นะคะ การยืนยันความคิดความต้องการและความรู้สึกของตนเองค่ะ การยืนยันความคิดคือกระบวนการเรียนรู้และทำความเข้าใจความรู้สึกของผู้พูด และการแสดงออกถึงความมุ่งมั่นในด้านความคิดของตนเอง ตัวอย่างเช่น การไม่คล้อยตามคำพูดคนอื่นง่าย ๆ ยืนหยัดในความคิดของตนเองว่าต้องการแบบไหนรู้สึกอย่างไร รวมถึงการทำงานเป็นกลุ่มด้วยค่ะ ดังตัวอย่างการยืนยันความคิดความต้องการความรู้สึกของตนเองดังนี้ค่ะ
ไปกินขนมที่รถพี่ป่ะน้อง
ไม่ไปค่ะ
แน่ใจนะ
แน่ใจค่ะ ไม่ชอบกินขนมจะกลับบ้าน
ทักษะการปฏิเสธ เราจะใช้ทักษะนี้เพื่อที่จะปฏิเสธสิ่งที่เราไม่เห็นด้วย และในสถานการณ์ที่เสี่ยงเพื่อความปลอดภัยของตนเอง การปฏิเสธเราจำเป็นต้องพูดจาสุภาพและจริงจังเพื่อให้อีกฝ่ายรู้ว่าเราไม่เห็นด้วยค่ะ ตามตัวอย่างการปฏิเสธดังต่อไปนี้ค่ะ
สาวเที่ยวพี่เปล่า
ไม่ไปค่ะ พอดีหนูต้องรีบกลับไปทำการบ้านนะคะ พี่ไปคนเดียวเถอะนะคะ
ต่อไปนะคะ ทักษะการสื่อสารระหว่างบุคคล หนึ่งใน soft skill สำคัญที่จำเป็นต่อการทำงาน เป็นทักษะในการมีปฏิสัมพันธ์ จะต่อเพื่อนร่วมงาน หัวหน้างาน หรือว่าลูกค้าก็ตามนะคะ เป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นการแลกเปลี่ยนบทสนทนากัน ซึ่งคนเก่งหรือคน IQ สูง หรือคนประเภท introvert นะคะ มักจะขาดทักษะการสื่อสารระหว่างบุคคล
สื่อสารระหว่างบุคคลยังรวมถึงทักษะความเข้าใจผู้อื่น ความมีน้ำใจ ความเห็นอกเห็นใจ การเข้าใจความแตกต่างของแต่ละบุคคลไม่เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง ต้องสื่อสารกับผู้อื่นเข้าใจ เอาใจเขามาใส่ใจเรา เพื่อให้สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ดังตัวอย่างการแสดงทักษะการสื่อสารระหว่างบุคคลนะคะ
แกทำการบ้านมาคืนหรือยังอ่ะ
ทำแล้วแล้วแกทำหรือยัง
ทำแล้วทำแล้วเราว่าจะไปส่งไปด้วยกันไหม
ไปดิ
โอเค let's go.
สวัสดีค่ะวันนี้
Test test
สวัสดีค่ะเราจะมา present เรื่องพฤติกรรมทางเพศค่ะ
หนึ่งนะคะ ชีวิตทางเพศตลอดช่วงชีวิตหนูตีความว่ามันคือศักยภาพทางเพศและความอีโรติกที่อยู่ในตัวตั้งแต่ยังเด็กค่ะ และเมื่อเราโตขึ้นก็จะมีมากขึ้นตามมาด้วย ซึ่งความหมายจะเปลี่ยนไปตามที่เราเข้าใจค่ะ 2การช่วยตัวเองนะคะ ซึ่งกลุ่มหนูก็จะยกตัวอย่างเป็นการใช้ sex toy หลายขนาดหลายรูปแบบให้เลือกใช้ค่ะ ตามภาพเลยค่ะ
พฤติกรรมทางเพศ
ฮัลโหล
พยายามอย่าขยับไมค์เยอะ
เช็คหนึ่งสองสาม
พฤติกรรมทางเพศที่แสดงออกนะคะคือ การที่เราทำอะไรบางอย่างที่ส่อถึงทางเพศค่ะ เช่น การกอดจูบลูบคลำค่ะ
ต่อไปคือการละเว้นการมีเพศสัมพันธ์ค่ะ ซึ่งเราตีความหมายเอาไว้ว่าคือการปฏิบัติโดยการละเว้นการมีเพศสัมพันธ์หรือว่ากิจกรรมทางเพศโดยมีเหตุผลบางอย่างค่ะ เช่น ไม่ว่าจะด้านการทางการแพทย์ศีลธรรมหรือว่ากฎหมาย ซึ่งการละเว้นไม่เท่ากับการไม่ฝักใฝ่ค่ะ การละเว้นคือการที่ว่าเราเนี่ยอยากจะทำอยากจะมีอะไรกัน แต่ว่าเราทำไม่ได้ แต่ว่าการไม่ฝักใฝ่คือการที่ว่าเราเนี่ย มีอะไรด้วยกันได้แต่ว่าเราไม่ทำค่ะ
ต่อไปนะคะคือการตอบสนองทางเพศนะคะ การตอบสนองทางเพศนะคะ คือการที่เรามีปฏิกิริยาต่างๆ เกี่ยวกับคนรักหรือคนที่ชอบนะคะ เช่น การเขิน การมีอารมณ์ทางเพศสูง หรือว่าการสำเร็จความใคร่
จินตนาการนะคะก็คือการที่เราจินตนาการเกี่ยวกับเรื่องทางเพศค่ะยกตัวอย่างเช่นฝันเปียกหรือว่าการช่วยตัวเอง
การเสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะคะ สามารถแบ่งออกได้เป็น2กรณี คือในกรณีของเพศหญิงและในกรณีของเพศชายค่ะ ในกรณีของเพศหญิงนะคะ เมื่อเสื่อมสมรรถภาพทางเพศก็จะไม่มีอารมณ์ร่วมหรือว่าไม่อยากมีเพศสัมพันธ์ค่ะ สำหรับผู้ชายนะคะ คือถ้าเกิดว่าผู้ชายเสื่อมสมรรถภาพทางเพศก็คืออวัยวะเพศจะไม่แข็งตัวค่ะ ขอจบการนำเสนอเท่านี้ขอบคุณค่ะ
เรื่องสุขภาพทางเพศนะคะ มีอยู่ 9 หัวข้อด้วยกัน หัวข้อแรก อนามัยเจริญพันธุ์ คือภาวะความสมบูรณ์แข็งแรงของร่างกายและจิตใจที่เกิดจากกระบวนการและหน้าที่ของการเจริญพันธุ์ที่สมบูรณ์ทั้งเพศชายและเพศหญิงค่ะ
การคุมกำเนิดนะคะ คือการป้องกันการตั้งครรภ์โดยใช้ถุงยางก่อนมีเพศสัมพันธ์ แล้วก็กินยาคุมหลังมีเพศสัมพันธ์เสร็จค่ะ ต่อไปนะคะ การฝากครรภ์และการตั้งครรภ์ การตั้งครรภ์เกิดจากการปฏิสนธิระหว่างไข่กับอสุจิ แล้วก็ได้ตัวอ่อนเกิดขึ้นมาค่ะ
การฝากครรภ์คือการดูแลและการตั้งครรภ์ของสตรีและทารกในครรภ์เพื่อเฝ้าระวังและติดตามความผิดปกติขณะการตั้งครรภ์ค่ะ ต่อไปการทำแท้งคือการยุติการตั้งครรภ์โดยการนำทารกในครรภ์ออกจากมดลูกก่อนให้กำเนิดค่ะ
การติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ มีชื่อเรียกย่อๆว่า STD เกิดจากการติดต่อทางเพศสัมพันธ์
อะไรนะเอาใหม่ดิ STD อ๋อ
เกิดจากการติดต่อทางเพศสัมพันธ์กับผู้ที่เป็นโรคนั้นๆ แบ่งเป็น 3 กลุ่มใหญ่ๆ คือ เริม หูดหงอนไก่ และโรคเอดส์ค่ะ
การล่วงละเมิดทางเพศนะคะ เกิดขึ้นได้หลายรูปแบบค่ะ สัมผัสที่ไม่พึงประสงค์นะคะ ทั้งการจูบ การข่มขืน หรือการบังคับให้มีเพศสัมพันธ์นะคะ หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับการใช้ความรุนแรงได้ค่ะ
ต่อมาเป็นเชื้อ HIV และเอดส์นะคะ เชื้อ HIV เป็นไวรัสที่ทำลายระบบภูมิคุ้มกันของคนค่ะ เป็นสาเหตุทำให้ระบบภูมิคุ้มกันบกพร่อง วิธีป้องกัน HIV นะคะ คือการใส่ถุงยางหรือตรวจเลือดเป็นประจำค่ะ
การยินยอมพร้อมใจนะคะ หรือให้พื้นที่ในการใช้ชีวิตส่วนตัวหรือสิทธิการใช้ร่างในร่างกายค่ะ การยินยอมพร้อมใจนะคะ สามารถแสดงออกได้หลายรูปแบบค่ะ ทั้งการมีเพศสัมพันธ์ การจูบนะคะ หรือว่าการสัมผัสตัวค่ะ
การใช้ ICTS อย่างปลอดภัยนะคะ ICTS ก็คือเทคโนโลยีสารสนเทศด้านสุขภาพ หมายถึงเครื่องมือและบริการทุกชนิดที่ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารในการดูแลสุขภาพที่เชื่อมโยงระหว่างผู้ป่วยและผู้ให้บริการด้านสุขภาพค่ะ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดเรื่องสังคมและวัฒนธรรมทางเพศกันค่ะ
อย่างแรกที่เราจะพูดนะคะคือเพศวิถีหรือ sexual orientation ค่ะ คือความรู้สึกรสนิยมทางเพศ รวมถึงความพึงพอใจทางเพศต่อบุคคลอื่นด้วยค่ะ
การทำผิดฐานกฎหมายคุกคามทางเพศนะคะ จะต้องได้รับโทษตามกฎหมายค่ะ การกระทำที่เป็นการคุกคามทางเพศ สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งการใช้ถ้อยคำวาจา การแสดงกิริยาท่าทางภาพ หรือวิธีอื่นใดอันไม่พึงประสงค์หรือไม่เหมาะสมค่ะ
ทั้งสองฝ่ายเคยจดทะเบียนสมรสกันมาก่อนไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
คุณสมัครใจยินยอมที่จะจดทะเบียนเป็นคู่สมรสกันไหมคะ
ยินยอมค่ะ
งั้นรอสักครู่นะคะ โอเคค่ะ เซ็นตรงนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ขอบคุณมากมากเลยนะคะ
คิวถัดไปเชิญเลยค่ะ พวกคุณมาจดทะเบียนสมรสกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
รบกวนขอดูบัตรประชาชนหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เนี่ย อ้าว คุณเป็นทอมเหรอคะ
ใช่ฮะ
พวกคุณรู้ใช่ไหมคะว่า LGBTQ ไม่สามารถจดทะเบียนสมรสในประเทศเราได้ค่ะ
ความหมายของ LGBTQ 1. L L คือเลสเบี้ยน เลสเบี้ยนคือกลุ่มหญิงรักหญิง 2. G G คือเกย์ เกย์คือกลุ่มชายรักชาย 3. B B คือไบเซ็กชวล ไบเซ็กชวลคือรักได้ทั้งเพศชายและเพศหญิง 4. Transgender Transgender คือกลุ่มคนข้ามเพศ คือเพศชายเป็นผู้หญิง หรือผู้หญิงเป็นผู้ชาย 5. Queer Queer คือกลุ่มคนที่พึงพอใจต่อเพศใดและเพศหนึ่ง และไม่จำกัดเรื่องเพศและความรัก
ส่วนเรื่องสื่อนะคะ ก็จะมีซีรีส์วายที่สนับสนุน LGBTQ ด้วยค่ะ เช่นเรื่อง SOTUS The Series พี่วักร้ายกับนายปีหนึ่ง แล้วก็เรื่อง Two Together The Series เพราะเราคู่กันค่ะ
มนุษย์ทุกคนนะคะเกิดมามีความอิสระและความเสมอภาคเท่ากันนะคะ ทุกคนย่อมมีสิทธิและเสรีภาพโดยไม่แบ่งแยกเชื้อชาติ สีผิว เพศ ภาษา ศาสนา ชาติกำเนิด หรือสถานะอื่น ๆ ค่ะ
ป้ามา
สวัสดี
สวัสดีลูก มึงมานี่อย่างนี้เลย รู้ไหมเนี่ยคะ ใครเขาสั่งให้สาวๆที่แกแต่งหน้าจะแบบนี้เนี่ย
โอ๊ยป้าอย่า น่ารำคาญว่ะ
คุณใจเย็นก่อน ไปลูกไปอาบน้ำไป อีลูกเฮงซวย เนี่ย คุณก็ให้ท้ายมันแบบเนี้ย ทีหลังอย่ามาให้ท้ายนะ ฉันจะสั่งสอนมัน คุณก็พูดดีๆกับลูกสิ ลูกกลับบ้านมาก็เหนื่อยแล้ว